ครัวเนี่ย
อร่อยอร่อย
หอมอ่ะ
อร่อย
สวัสดีท่านเลยนะครับนะฮะ
ครัวเออชอบอยู่
อืม
ครั้งแรกของบ่าวเบียร์นะครับ ที่จะได้ชิม
เนี่ยนะคะ
ฝีมือเอื้อยต้นอ้อครับ พี่น้อง
เป็นไง
อร่อยด้วยรสอูมามิ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วนะครับ
อื้อหือ
ก็มี
โอ้ยบ้านนี้ไม่ใส่อูมามิ
เกี๊ยวหยกนะครับเกี๊ยวหยก
ครั้งแรกนั่นนี่เอ้ย ได้กินฝีมือเอ้ยครั้ง
ฮะ
อันนี้คือทำขายด้วยไหม
แรกเลยนี่
ช้อนช้อนอยู่ไหน
ฮะ
ทำขายด้วยไหมครับ
ถ้ามีถ้ามีถ้าถ้าบอก
จะมีออเดอร์ใช่ไหม
ใช่ถ้ามีออเดอร์นะ
โอ้โห
อ่า
จะเลี้ยงยูทูบเบอร์มาบอกได้เลยเราทำได้หมด
หมุนเลยบ่เอ้ย
อ๋อ
กระเพาะปลา
มันเป็นอีหยัง
บ่หมุนหมุน
เกี๊ยวน้
อืมอืมอืม
ครับ
ำผัดไทยเราทำได้หมด
ครับ อ่า
กระเพาะปลาเกี๊ยวน้ำผัดไทย
ถ้าไม่มีเป็ด
คือคือ
ทำได้หมด นะ
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่คือเราทำทุกวันอยู่แล้ว
อ่า
ใช่
แต่ออเดอร์อื่นๆเมนูอื่นๆสามารถสั่งได้
แล้วก็ตอนนี้กำลังใส่ออเดอร์ลงไปนะฮะ
ใช่
สั่งพิเศษได้
เอ้า
ต้องต้อง
อ๋อ
ใส่
ออเดอร์
อันนี้หมายหมายถึงว่า
ออเดอร์
ลง
เมนูเสริมนะครับพี่
ใช่มีเมนูเสริมค่ะ
แล้วก็นี่ครับ
อ๋อ
ปลาร้านะทุกคนนี่ปลาร้านะทุกคน
ต้องสั่งล่วงหน้าสามวัน
นู่น นะครับ
เอาให้
อืมแล้วเราจะไปหามาให้
อัน
นี่เลยนะ
พ่อกับพี่
โอ้ยเอากินได้บ่เจ้าอ่ะ
อื้อ
ว่าจะตักนิดเดียว
มันเป็นหมู
โอ้ยมียังอะจุ่มมันทั้งน่ะ
เป็นหมูกินได้นะคะ
ว่าปรุงปรุงปรุง
เชฟกินเองเอา
ไม่ใช่น้ำตาลนะผงชูรส
เพราะละพี่กับเจ้าของหันแหล้ว
ฮะ
เกือบ
รอเขาตำส้มพอละพี่
ส้มต
ออกแนวแนวคน
พอละพี่
พอละพี่
แนวคน
พอฮะอะไรนะต้นอ้อ
พอละพี่
ครับพี่
โอ
อันเดีย้วกันล่ะ
หอมเลยนี่หอมแบบพริก
ให้อุบลเอิญทอละพี่ตัวเออ
บ้านบ้านฉันกับทรพีคือกัน
ฮะทำไมเขาเรียกงั้นอ่ะ
ได้
เขาเรียกงั้น
หนูหนูไม่ชอบอะไรหรอกหนูชอบแบบนี้เนี่ยแหละ
เอาเดี๋ยวเว้ย
พอละพี
ยังเอ่ย
ตุมูตุมิเนาะพอละพี
พ่อละพี่คือเป็นจังซี่วะ
อ่า
อ่าอ่า
อันนี้คือทรพี
อ่ะทรพีทรพีชาบูเนี่ย
ป่า
ฮะ
อ่ะ
นี่เป็นครั้งแรก
อันนี้ที่บ้าน ที่อุบลเรียกอะไรอันนี้
อุบลเรียกอะไร
กระจอง
กระจองกระจองจองหน่อ้ย
กระจองโอ ย
กระจอง
จองหน่อย
เอาเอ้ยใส่หน่อยเถอะบ่ใส่น้ำปลานำ
บ้านฉันเรียกจักวะ
ระวังระวังมีดบาดเด้อ
มาดูฝีมือ
เอ้าเขาเอานี้ใส่ไม่ใช่เหรอ
นางเอกหมอลำ
ฮะอาดีบอก
อ้าว
โอ้ยเจ้าสิกินเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวคอยจัดให้ได้ใจเย็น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 
ตำส้มตำนะครับ
คืออย่าง
โอ้ยคอยเข้าใจแล้วเจ้ามักแบบนี้แล้วใจเย็นแป๊บหนึง
ใจเย็นเดี๋ยวค่อยจะเจ้า
พวกนี้ว่าเป็นของเจ้า
โมเมน
โอ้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 
รอคิวรอคิว
อ่ะพี่อ้อหนูสั่งหนู
ผม ผมขอตำตำแตงแบบนี้ได้ไหม
ปะโลงปะโลงปะโลงโป้งชึง
ตำแตงแบบนี้ได้ไหม
ตำแตงโม
ยวกแล้วเพื่อนยวกแล้ว
อันนี้ต้องยุ่งยั่วด้วยเปล่ะครับ
หยวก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 
ลองไปน้ำลองเพลงไปน้ำ
โอ้ย
อุ้ย อัน
หอม
โคกบ้านเจ้าคือดังดีเลยวะ
เออทำไมเสียงมันกล้องจังล่ะพี่นัท
บอโคกค่อยมันโคกสั่งมาจากนู่นเลยลอสแอนเจลิส
ป๋าเสียง
ป
นู่นข้าม
มัน
าด
น้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาก็จะหาโคกกันไม่ได้
แค่แค่เสียงตามนี่แบบเดินผ่านร้านนี่ก็ต้องหันมอง
คือตำนี่ ไม่ได้ตำลงเส้นบักหงเด้
สมองไปหมดแล้ววันนี้มีที่นอนค่ะ
เอาอันสากควะอยู่อันสากโคก
นอนรวมกันเลยค่ะทุกคน
ข้ามโคก
โอ้ย
บักคุงบอลอนจ้า
เอ
นี่
อ
ใจดีแท
จานเอ้ย
จ้าจ้าจาน
้
คือคืนคือคืนนะฮะบาวเบียร์อ่าจะชิมคนแรกใช่ไหมครับ
จานจาน อ่ะ ใครจะเป็นคนชิม
หน่วยหน่วยกล้าตาย
อืมอ่ะอ่ะ
หน่วยกล้าตายบ่เอาซ่อนมาบ่นี่
อันนี้แบบเผ็ดนะครับ
อืมแบบเผ็ด
อันนี้แบบเผ็ดนะคะ
โทรเอิญออกปอพอ
แบบเผ็ด
ใครจะเป็นคนหน่วยกล้าตาย
รอบกันเด้อ
มาโทษเอิญเอาปอปอล่อหยัง
มันเผ็ดเด้อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก่อนนะคะสวัสดี
ตายกับฟังยังกับเลี้ยง
ป๋า
ค่ะ
เอาบาเบียเจ้า
นะมาคุงนะคะ
โอ้
บาวเบียร์จะเป็น
ปะทะ
บาเบีย
หน่วยพิสูจน์หลักฐานนะครับ
คุณเพชร เอาเลย
เผ็ดอันนั้น
ยกนะคะ FC ทุกท่านนะคะสวัสดีสำหรับคลิป
เอาซ้อนมาเอาซ้อนมา ซ้อนมา
ฮะ
นี้นะคะ
เอาบาเบียเจ้าเทเกอร์
อ่าจะจะจะต้องต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรก่อนไหมยาดมยาดมยามอง
อ้าว ฮะ ไม่ค่ะ ก็คืออันดับแรกก็คือเตรียมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะคะ
ไม่ต้อง อ่า
อ่า
ไม่ยาดมยาหมองไม่ต้อืง
ป ดมาตักคำใหญ่แท้
บาวเบียร์อ้าปาก
ไอ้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 หลีกทางเลยหลีกทางหลีกทาง
ค่อยค่อยมีเบอร์อันพ่อผู้ใหญ่อยู่บาเบียไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนของน้ำ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้เอาเคลียร์เคลียร์
ว่าบาปใหญ่
รวบ
งง
เฮ้ยไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ย
เอากลับมาแล้วพูดคำว่า
อะไรแล้ว
ฮะ
พูดว่า
แซ่บ
โอ
เอ๊
สุดยอด
้
อร่อยอร่อยอร่อย
ป๋า
อันผู้ใดไปล็อกของหน้าไว้ในเด้อ
ไปล็อกห้องน้ำไหมนะครับ
โอ้ยคลิปนี้กดไลค์ข่อยเด้อข่อยอุตส่าห์แลไปเฮ็ดคอนเทนต์นั่นนี่
ว้าวบาป เอาซิมซิม
โอ้ย
เอาว่างว่าง
เล่นไปจนห้องหน้าทางเข้านะครับ
อันนี้จะตำให้พี่สู้ได้ป่ะ
ข่อยอุตส่าห์
ตำให้พี่สู้นี่ไม่ต้องใส่พริก
ครับ
ใส่แต่โคก
เออ
บ่าวเบียร์
ใส่
เอา
จัดให้เลยนะ
แต่โคก
เออเอา
ครับ
เอาทำนั่นละเอา
กดไลค์ข่อยเด้อ
เอามาเด้ให้เรารู้
ฮะ
ดูแลใส่
เอาไอ้เรีย
โอ้เมื่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
นี่
เผ็ดงงเลย
แซ่บจริงหรือเปล่า
มันอะไรไปอย่างวะ
หมดหรือยัง
เจียม
อร่อย
โอ้เจ๊น้ำ
งงเลย
หรือเปล่า
มาหมดยัง
เอาให้แม่พี่นก
แซ่บแซ่บเอ้ยแซ่บแซ่บเลยแซ่บแซ่บแซ่บอร่อยจริงอ่ะไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดอร่อยอร่อย
โทษโทษนะโทษเด้อเด้อเด้อ
อุ้ยบ่เผ็ดป่ะสัน พี่สู้ไม่เผ็ดนะ
อร่อยอร่อย
จ้า
จ้า
อืม
อร่อยนะ
พี่สู้บอกบอกเผ็ด
พี่สู้ พี่สู้เอาเผ็ดๆใช่ไหมพี่สู้
อร่อยอร่อย
อย่าว่าจังสั้น
เฮ้ย
เผ็ดใช่ไหม
พี่นกต้องมาแล้ว อร่อย
พี่นกต้องมาถ้าพี่นกมาเนี่ยแบบหนูขาย
อันที่สามเกี๊ยวเป็นไง
อันนี้โค้ด
ออก
ยังไม่กินเลย
ที่สอง
เลย
หนูนุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชิมเกี๊ยว
โอ้
อันนี้โคกนี้ของ
โอ้
ปล
พี่
เอาเอา
า
ของ
จานมาใส่ลูกชิ้นไหม
ของพี่ ของพี่ตาเอ้ยของ
โอ้แซ่บแซ่บขอปลามาเนี่ยเฮา
อันนี้ของพี่สู้
โคตรโคตรโคตรหมักพริกครับ
โอเคทุกคนนะ
ต้องทอดพริกใช่ไหม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่าน
โคตรของโคตรของโคตรพริกนะครับ
อร่อยมากเลยครับ สวัสดีครับ